สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ ทางช่องเฮาเดินทางมาครับถึงวัดปู่กุดใหญ่ครับช่วงบ่ายๆของวันที่17หลังหวยออกนะครับมาแสดงความยินดี กับแนวทางของปู่กุดใหญ่ครับแตกตัวตรงเลยครับ93ตัวตรงเลยนะครับ FC FC เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องครับที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่อง ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่ พร้อมๆกันครับกับแนวทางตัวเลขครับ ต่องวดกันเลยว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอน FC ทางช่องนะครับ ประจำงวดวันที่30ธันวาคม2565ครับ กับแนวทางตัวเลขของปู่กุดใหญ่ เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
ครับพา FC มาตามแนวทางถือว่าต่องวดครับ
ต่องวดคือกัน
แตกเข่าคักน้ำปูน้ำโค้งสุดท้ายนี่ครับ FC ครับ
เนี่ยมัน
ครับเอานี่ครับเอา ครับนี่ครับหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับปัจจุบันบ่มีหลักฐานเก่าอ้างอิงนะครับ
ต่อไป 30 เนาะวันเนาะ
ครับ อันนี้ครับเป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเด้อครับ FC นะครับ
30 ธันวาคม ธันวาคม ประกาศจนมืดมึก25
ไปลงไว้อยู่วัดอันนั้นปู่เอาสีแดงเขียนก็ได้ค่ะ
65
มันบ่มีพอมีแดงเดียว
สีแดงก็ได้
ลืม
เพราะว่าอันไปลงไว้อยู่วัดปู่นั่น
พอแต่ว่ามันออกเขียนตัวมัน
ครับไปลืมอยู่ไว้วัดปูอัน10ปู
โอ้
ครับเอาสีแดงได้ปู
ซื้อใหม่มื้อเช้าไปลืมทิ้งไว้หั่น
ไว้
ครับลืม
เป็นเขียนรถ
ครับเพิ่นเขียนล่ะ ทิมไปเรื่อยปู ครับนี่เป็นหลักฐานเก่าอ้างอิงเด้อครับ FC ปูให้3คู่เห็นแขนสุดท้ายครับแตกตัวตรงเลยครับ FC 93ตัวตรงเลย โค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับนี่มาเบิ่งงวดนี้นะปู
ต่องวดเบิ่งก่อน
วันที่ ครับ
30
30
ธันวา
ครับแนวทางงวดเดี๋ยวนี้ออก3เทียปู
<coughs> เลขเล่าออกจากมือก็ออกเท่าไหร่ก็
ออก 3มื้อค่ะปู่
สามมือออกจากหนึ่งที
บ่ค่ะออกพุธศุกร์
อันที่ว่าฟังอันเรียกฟันไปออกเลขเล่าว่าสันเขาว่า20แหมฟันแหมคือลอตเตอรี่เห็นไหม
ครับแมนครับนี่ในคลิปก็มี
เออแม่นแม่นปู่
20ปู
มันออก0292ได้สั่น
ปูให้ 420เลขความฝัน
ออกกัน
ไปออกเล่า
ไปออกเล่าพะนะโอ
ไปออกลาวพัฒนา
้ สื่อว่าเป็นแล้วเล่าเร็วๆว่าสัน เอาสีแดงเมื่อเกือกเลยละบาดเนี่ย
ครับเอาสีแดงเลยครับปู
093 093ตัวใหญ่เขากล้องมันยังเห็นชัดเนาะ
ครับปู
อ๋อดูสิเอ้ยดูบาดนี้
ครับ
พิจารณาเอาเด้อจังใดก็ได้
ปูว่าปีใหม่นี่แห่งสิเดินดีนะครับ FC
พิจารณาเอา เป็นจั่งใดมาจั่งใด
FC ก็โทรเข้าเด้ออัดคลิปอยู่เด้อครับ FC เด้อ
โทรเข้ามาโลด
อัดคลิปอยู่เด้อ
หาไว้ ใส่ปีใหม่เฮา เพิ่นนั่นมาแต่ดึกถึงคืนเลยเพิ่นนั้นเพิ่นเฒ่า <laughs> กลับมา สวดพดเลย นี่ตัวหนึ่งปูมากมากแต่ว่ามันบ่มาเทื่อเลข31มันเป็นอิหยัง
ครับ
บ่ลามสู่ไว้บ่แนวใด เลข เลขก็งามคือเก่าหั่นเลขก็ได้
ครับปู่
งามเหมือนเดิม
พวกแก่หินบ่คือดังแฮง
แก้ไว้แก้มันเขาแล้ว
ครับ
แต่ก่อน แล้วพอเลย
ครับ
นี่ก็ใส่ค่ายหยังพ่อวิไลบ่พ่อหยังก็
ครับ
พ่อวิไลแชนแนลติ
วิไลให้โชคครับ
วิไลให้โชคติ
ครับ
พ่อวิไล เอาไป เห็นนี่ดอกกี้ซ้ำนี่ก็ได้
ครับปู่
ยำแดงใส่อีกก็ได้ตัวว่ามันสมุด
ครับปู่บ่อยากปานใด
เห็นบ่ FC เห็นบ่
เนี่ยมัน ครับอยากได้สองสีบ่ติปู่
เห็นบ่อยากได้สองสีบ่ อ๋อ
ลืมไว้คู่วัดล่ะปู่ลืมแล้วก็แล้วไปมื้อใหม่ก็ซื้อไปใหม่เต๊ะ
ธรรมดาแล้ว
ก็ไว้ให้ปู่เพิ่นใช้ไป <laughs>
ผู้ชมคือเฮามันก็มีลืมมีหลง
ครับ อืม
ล่ะ
ถ่ายคลิปแล้วก็คุยกันเพลินไปนั่นล่ะปู่
เป็นธรรมดาของโลก
ผ่านไปก็ไปเลยจั่งซี้
กระทำ
ครับ
โลกกระทำ
โอ้
ความหวัง
ครับ
ความสมหวัง พิจารณาเอาเห็นได้แล้วมันมัก
ครับปู่
<laughs> มักแล้ว
ครับสี่ทิศของปู่มี37 48 60
84 84
โอ้84เนาะปู่เนาะ
กลับหัวบ่ทันกลับให้
เออบ่ทันได้กลับอยู่ แล้วก็95ครับ FC
นี่มันก็บ่ไกลกันกับเลขซุ่ม
ครับ
ออกมาแล้ว วนเวียนกันอยู่นี่ล่ะ ว่า จับคู่ จับคู่ วิ่งก็เนาะ
ครับปูวิ่งให้ปู
วิ่งหาพวก FC มักเลขวิ่งก็วิ่งให้ FC ก่อนเลขวิ่ง อ๋อ วิ่งเจ็ด
วิ่งไปที่7
เจ็ดกับหนึ่ง
7 กับ 1บ่ปู
นั่นละ
วิ่งไปที่7 กับ 1นะครับ FC
เนี่ย จับคู่17รวดนี่
โอ้17มากก่อนหมู่เลยปูจับคู่ได้17
17 81รักหนึ่งก่อน
ครับปู
31นี่มันบ่มาจากเทียแม่นี่แม่มันเสียว21ว่าซั่นดอก บ่มา2 2 9
แต่ว่าท้ายปีนี้เกิดขึ้นได้คู่อย่างได้ปู
เนาะ
ครับแนวทาง
29 7 0 5ใส่05แล้วมือน่ะ60ต้นอันดาสุดมันมาเด้อนี่เด้อ
ครับยังเป็นชุดเต็มอยู่เนาะปู
65 67 95 79 สามตัว
ครับ
สามตัวนี่ก็2 1 7ตัวนี้7 7นี่ หลักร้อยเสียว เก้าว่าใส่เนาะ9 6 7เนี่ย เพราะว่าเจ็ดมาหลาย หลักร้อยผู้บนนั่นดิผู้ใดสันทัดก็หาใส่เอารถหลักร้อย
ครับ ครับปู
8 1 3 2 9 โอ้
ครับ
ไปซิมมึงสักก่อน
ครับปู่
กันแม่นอันนั้นให้ก็สิ
บ่มีเน้นเป็นการบ้านจักหน่อยบ่ปู่
อันเน้นๆก็เน้นๆจักหน่อย
ครับปู่
มันก็มีหลักหกหลักห้า
อ๋อครับปู่
เอา หลัก17 16หมู่นี่ล่ะลดลงเอา 60
ครับ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่เด้อครับ FC เด้อแต่ว่าปู่ก็มี
ชุดเต็มบ่อันนี้ไว้ให้ซื้อดอก
วงกลมให้ ไปเป็นการบ้านไว้อยู่
การบ้านไว้ซื้อ นี่ละซุม65 67นี่ตัวสำคัญ
ครับปู่
55นี่ก็ได้ อาจสิมาก็ได้
ครับ เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ FC ครับ
ผู้ที่วงกลมไปพอได้เลือกเบิ่งซะก่อน
ครับ
มักก็เอา
ผู้ใดว่าหลายรอโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเอาสามตู้แขนแขน
บ่มักตัวใดก็เรียกเอา
เอาสามคู่แขนแขน
เพราะว่ามาได้ควรน่ะเลขมันมา
ครับเพราะว่างวดที่แล้วปู่ให้3คู่แขนโค้งสุดท้ายนะครับ
เก้านี่ก็ ล่องเก้า
เลขวิ่งปูเขาบสุโต
ลองเก้ากับหกแล้วบันดา
คลิปแรกนะ 9031มาเบิดสุโตเลยปูทั้งสี่
ลอง
ลอง9กับ6ครับ เตรียมแคปหน้าจอครับ
โอเคบ่
ค่ะปู
ครับปู่
ขันไล่เขาเจ้าที่ไล่กามันเต็มเด้
ครับเอา ครับ
เอาแถมพ่อนให้เกิน
ปู่ ครับ
เอารวย รวย
ครับ
เหมือนเดิม
ครับรวยครับปู่
รวยรวยไปก็อยากรวยเบิดนั่นแหละเนาะ
ครับปู่
<laughs>
<laughs>
รวย
ไผ
เอาไป
เอาครับ
ก็อยากหมานใส่ปีใหม่แล้วเนาะ
รวย
ครับ
ปูเนาะผู้ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลก็อยากหมานได้มาบ้าน
เตรียมแคปหน้าจอ
ลูกหลานเอาไป
ครับ
อันรวด
เตรียมแคปหน้าจอ
มากเอา เบิ่งใส่หมูน้ำมันละหมูเขาเจ้ามามันไก่เคียงกันเขาก็เอา หาดวงมันสมพงกัน
ครับ
วิ่งนะคะ7กับ1เด้อค่ะ FC นะคะเนาะตัวร่องคือเกาะกับ6นะคะ
ครับ
ชุด2ตัวมีนะคะ17นะคะ81นะคะ2905นะคะ แล้วก็60นะคะ65 67 95นะคะ79นะคะเนาะ
ครับ
สองเก้านี่ลงไปบน
แล้วก็สุด 3ตัว
ว่าท่าน
เรียกปู 2
ครับ
นี่ตัวใดวงกลมไหมเนี่ย
เก่ามีอยู่
สุด3ตัวครับ
ว่องบ่ปู
สองเก้านี่
ครับ
มาได้คือกัน เอาใกล้เคียง
ชุด 3 ตัวครับผู้ให้ไปเป็นการบ้าน4คู่นะครับมี217 967 981
กลับเอา17 ก็ได้
329 ครับ
17 71
ค่ะตัวปู
เอา
กลับเอา
วงกลมเน้นนี่ปูว่าเอาไปพิจารณาต่องวดไปก่อนเด้อค่ะคือ 17
ผู้ใดมักนี่ก็เอา31
ค่ะ
ครับปู
ว่ามี1กับ7
ครับ
ค่ะปู
เอาให้โชคให้มัน
นี่ก็ 81 91ได้หมดละ3ตัวเนี่ยไปประกบคู่เอาก็ได้
ครับ
ค่ะปูว่ารวยๆเด้อค่ะ
ครับ
FC นะคะมันมานใส่
รวยรวยรวย
ครับ
ปีใหม่นะคะเนาะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน FC ทางช่อง ครับสาธุครับปู
มาเจริญพร
มานอยู่ดอกปู
ตัวนี้ก็เข้า17อยู่นี่